สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา Channel Name Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถที่ถือว่าเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในรูปแบบที่เล็กลงแต่น่าตื่นตาตื่นใจไม่แพ้รุ่นพี่เลยกับ 2025 Hummer H4 รถ SUV ไฟฟ้าขนาดกลางที่มากับดีไซน์สุดแกร่งและสมรรถนะที่ไม่ธรรมดา เริ่มจากภายนอก Hummer H4 ยังคงรักษาเอกลักษณ์แบบออฟโรดตัวจริงด้วยเส้นสายที่ชัดเจน กระจังหน้าทรงแนวนอนพร้อมไฟเลดลากยาวสไตล์ Hummer ดั้งเดิมเสริมด้วยกันชนหน้าหอหน้าใหญ่ล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วลุยได้ทุกสภาพพื้นผิวเส้นตัวถังเหลี่ยมคมเน้นความบึกบึนหลังคาแบบถอดได้ให้ความรู้สึกเปิดโล่งเหมาะสำหรับสายลุยหรือคนที่ชอบความเป็นอิสระสำหรับภายใน Hummer H4 ออกแบบมาอย่างลงตัวระหว่างความหรูหราและความดุดัน คอนโซลหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยวัสดุอลูมิเนียมและ soft touch จอแสดงผลคู่ขนาด 12.3 นิ้วทั้งหน้าจอควบคุมกลางและแผงหน้าปัดผู้ขับ เบาะนั่งปรับไฟฟ้าหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงรองรับการระบายอากาศและมีระบบทำความร้อน พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางแม้เป็นรถขนาดกลางและมีช่องเก็บของซ่อนหอลายจุดเหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Hummer H4 ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า Ultium Drive แบบ Dual Motor ให้กำลังมากกว่า 450 แรงม้าสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 5 วินาที และรองรับระยะทางการขับขี่ได้ประมาณ 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับการชาร์จเร็ว DC Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก 20%ถึง 80%ได้ภายใน 30 นาทีพร้อมระบบ Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับความสูงของตัวรถให้เหมาะกับสภาพถนนหรือการลุยในพื้นที่ทุรกันดาร นอกจากนี้ยังมีโหมด Crab Walk ที่ทำให้รถเคลื่อนตัวในแนวเฉียงได้เหมือนปู เพิ่มความคล่องตัวเวลาขับในพื้นที่แคบหรือภูมิประเทศที่ซับซ้อน ด้านความปลอดภัย Hummer H4 จัดเต็มด้วยระบบ Advanced Driver Assistance System หรือ ADAS ที่มาครบทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้ากล้องรอบคัน 360 องศา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบตรวจจับจุดบอดนอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันมากถึง 8 จุดเรียกได้ว่าเป็นรถที่มีความปลอดภัยสูงสุดระดับต้นๆในกลุ่ม SUV ไฟฟ้าจุดขายหลักที่ทำให้ Hummer H4 โดดเด่นไม่เหมือนใคร คือการผสานระหว่างความเป็นออฟโรดสายลุยแบบดั้งเดิมของ Hummer กับเทคโนโลยีไฟฟ้าแห่งอนาคตได้อย่างลงตัว ตัวถังที่แข็งแกร่งพร้อมการออกแบบ modular ช่วยให้สามารถตกแต่งหรือถอดชิ้นส่วนได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาประตูหรือแม้แต่บังโคลนระบบซอฟต์แวร์ในรถยังอัปเดตผ่าน OTA ได้ตลอดเวลาและยังรองรับระบบนำทางที่ปรับตามภูมิประเทศเรียลไทม์สำหรับราคาค่าตัวของ 2025 Hummer H4 เริ่มต้นที่ประมาณ 2.8 ล้านบาทในตลาดสหรัฐ ซึ่งหากนำเข้ามาขายในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 4.2 ล้านบาทขึ้นอยู่กับสเปคและภาษีนำเข้า ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับทั้งในแง่ของเทคโนโลยี ความปลอดภัยและรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสำหรับใครที่มองหารถ SUV ขนาดกลางที่มีความสามารถแบบออฟโรดแต่ก็ยังทันสมัยด้วยพลังงานไฟฟ้าและฟีเจอร์ล้ำล้ำ Hummer H4 คือคำตอบที่น่าสนใจอย่างยิ่งสุดท้ายนี้ขอสรุปว่า 2025 Hummer H4 คือการกลับมาที่ไม่ธรรมดาของตำนานสายลุยในรูปแบบที่เล็กลงแต่ไม่แพ้ใครในด้านสมรรถนะ ดีไซน์และความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีใครที่อยากได้รถที่ขับแล้วไม่เหมือนใคร มีความเท่มีพลังและยังใส่ใจสิ่งแวดล้อม ต้องห้ามพลาดกับคันนี้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Channel Name Thailand ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ